สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปชมว่าวันนี้เราพาไปวัดไหนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ส้มด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราพาเพื่อนๆกลับไปที่จังหวัดอยุธยานะคะ และนี่ก็คือวัดกษัตราธิราชวรวิหารค่ะ เดิมวัดนี้นะคะได้เคยถูกทำลายไปแล้วนะคะ ตอนสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ แล้วก็ได้มาปฏิสังขรณ์ใหม่ในสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ แล้วก็มีการตั้งชื่อว่าวัดกษัตราธิราชค่ะ แต่ต่อมานะคะในสมัยของรัชกาลที่ 9 นะคะ ก็ได้โปรดเกล้าให้เป็นพระอารามหลวงค่ะ ที่นี่นะคะมีพระศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้เราสักการะได้หลายหลายจุดเลยนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะก็จะเป็นพระประธานนามว่าพระพุทธรูปปางถวายเนตร แล้วก็ปางประทานพรค่ะ ซึ่งอยู่ที่วิหารนะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถเข้าไปขอพรได้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นพระพุทธชนะมารนะคะ ซึ่งอยู่ที่อุโบสถด้านหน้าค่ะ คนนิยมมาขอพรนะคะ ในเรื่องของการลดอุปสรรคขัดขวาง แล้วก็ขอให้ชนะมาร แล้วก็มีการมาห่มผ้าพระพุทธรูปด้วยอย่างที่เห็นค่ะ ถ้าเพื่อนๆไปเพื่อนๆสามารถติดต่อกับทางวัดนะคะ ว่าจะขอห่มผ้าได้ด้วยค่ะในวัดนะคะมีพระพุทธรูปตั้งอยู่มากมายนะคะ ให้สักการะนะคะ แล้วก็เป็นวัดที่มีความเงียบสงบมากๆค่ะ แล้วยิ่งตอนที่เราไปเนาะเป็นช่วงที่โควิดยังไม่สงบดีนะคะ เราก็เลยไม่ต้องเจอคนเยอะนะคะ ทำให้ถ่ายภาพออกมาได้สวยมากๆเลยค่ะอยุธยานะคะ เมืองเก่าของเรานะคะ มีวัดให้สักการะได้เรียกว่าไม่รู้จบดีกว่านะคะ เพราะว่าไปกี่ครั้งเนี่ย ถ้าอยากจะได้วัดใหม่ๆเนี่ย ก็สามารถไปหาได้ แล้วก็ยังไปสักการะวัดที่เราสักการะเดิมได้ด้วยค่ะก่อนจากไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ